คนที่เป็นเบาหวานแล้วเบาหวานลงไตนะคะ จะมีอาการยังไงแล้วเบาหวานลงไตเนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่ระยะนะคะ เบาหวานลงไตแบ่งทั้งหมดเป็นห้าระยะนะคะ โดยระยะที่หนึ่งระยะที่สองเวลาไปตรวจเนี่ยเราจะยังไม่เจออาการอะไรนะคะ แล้วก็ค่าการทำงานของไตเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบ ถึงมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ระยะที่สามนะคะ เวลาที่เราไปตรวจปัสสาวะค่ะ จะเริ่มพบโปรตีนรั่วนะคะ แล้วก็ค่าการทำงานของไตเริ่มลดลงค่ะ อยู่ที่ สามสิบถึงห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ระยะที่สี่นะคะ ตรวจปัสสาวะเนี่ยก็จะพบโปรตีนรั่วมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เริ่มมีอาการบ่งบอกภายนอกนะคะ อย่างเช่นบวมบ้างนะคะ เหนื่อยอ่อนเพลีย เอ่อ หรือบางคนเนี่ยก็ถ้าฟอสฟอรัสเกินก็จะเริ่มมีอาการคันนะคะ ค่าการทำงานของไตก็จะอยู่ระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ระยะที่ห้า ระยะสุดท้ายนะคะ ระยะนี้ก็คือคุณหมอก็จะเริ่มคุยเกี่ยวกับเรื่องของการฟอกไตล้างไตช่องท้อง หรือว่าการปลูกถ่ายไตนะคะ ค่าการทำงานของไตก็จะอยู่ที่ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งกระบวนการนี้ค่ะ คุณหมอเขาจะวินิจฉัยจากร่างกายแล้วก็ผลเลือดโดยรวมของเรานะคะ ว่าจะดำเนินการยังไงต่อไปนะคะสำหรับคำถามที่ถามว่าถ้าเป็นเบาหวานลงไตเนี่ย เอ่อรักษาหายหรือเปล่านะคะ ถ้าไตเสื่อมแล้วรักษาไม่หายนะคะ แต่ว่าเราสามารถที่จะป้องกันไม่ให้ไตเสื่อมไปกว่าเดิมได้ค่ะ โดยการที่เรามาปรับพฤติกรรมของตัวเราเองนะคะ เริ่มตั้งแต่ข้อแรกนะคะ ควบคุมอาหารนะคะ ให้เหมาะสมกับระยะของไตที่เราเป็นอยู่ แล้วก็เบาหวานที่เราเป็นอยู่นะคะ แล้วก็ลดอาหารประเภทหวานเค็มมันนะคะ สองค่ะ คุมความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ สามค่ะ คุมระดับน้ำตาลในเลือดของเราให้อยู่ในเกณฑ์ปกติให้เร็วที่สุดนะคะ สี่ค่ะ ทานยาตามที่คุณหมอสั่งอย่างเคร่งครัด แล้วก็ไปพบคุณหมอทุกครั้งที่คุณหมอนัดนะคะ ห้าค่ะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอวันละ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีค่ะ หกค่ะ พักผ่อนให้เพียงพอวันละ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงนะคะ โดยที่ไม่เครียดด้วยนะคะ แล้วก็ท่านใดที่สูบบุหรี่หรือว่าดื่มแอลกอฮอล์อยู่ก็ต้องงดนะคะ หากท่านใดต้องการข้อมูลเพิ่มเติมในการดูแลโรคไตเบาหวานนะคะ สามารถที่จะแอดไลน์มาคุยกับแหม่มได้ หรือว่าโทรมาก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สี่ เก้า แปด หก สาม เจ็ด ค่ะ หากข้อมูลนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดแชร์ กดติดตามช่องของแหม่มด้วยค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
รับข้อมูลสุขภาพเพิ่มเติมได้ตามรายละเอียดนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของแหม่มไว้ เพื่อรับความรู้ดูแลสุขภาพก่อนใครได้เลยค่ะ